6 โมงเช้า 33 นาที ติดผิวได้นาน 8 ชั่วโมงจริงหรือเปล่า แผ่นเจลลดไข้ของแบรนด์คูคิดมาลองดูกัน
ทุกคนดูเวลาไว้ได้เลยนะ เราอัดพร้อมหน้าจอเลยตี 1 10 นาที เราเริ่มแกะซอง เราก็จะมาแปะที่หน้าผากเดี๋ยวเราจะเลื่อนหน้าจอให้ดูเลยว่า มันเริ่มที่ตี 1 11 นาที
แถมเรายังพกพา whitening 30 กรัม 10 กรัม soothing rollerball ไปด้วยพกพาง่ายมาก
ตี 1 30 นาทีเริ่มออกเดินทาง แผ่นแปะเจลก็ยังอยู่บนหัวเราตี 2 8 นาทีไปกันต่อ ต่อไปเวลา6โมงเช้า 13 นาทีก็ยังอยู่ที่หน้าผากของเรา เดินทางกันจนมาถึง6โมงเช้า 33 นาที ว่าไปแผ่นเจลก็ยังรู้สึกเย็นอยู่นะเนี่ยแถมเรายังเดินไปมาเข้าห้องน้ำอีกด้วย แผ่นเจลก็ยังไม่หลุดมีทั้งแวะกินข้าว แล้วก็แวะไปบ้านญาติเพื่อน แล้วก็ยังแวะเข้าเซเว่นอีกด้วยเดินไปมาหลายรอบ9นาฬิกา10 นาทีก็ยังเดินทางกันต่อยังไม่ถึงบ้านเพื่อนแผ่นเจลก็ยังรู้สึกเย็นแล้วก็ติดทนเหมือนกันนะเนี่ยสุดท้ายเราก็มาถึงบ้านเพื่อนกันแล้ว ถึงเวลา9นาฬิกา18 นาทีให้ดูแผ่นเจลและลอกออกให้ดูเลย ไม่มีหลุดเลยตั้งแต่ตี 1ถึง9โมงเช้าตอนลอกออกก็ไม่เจ็บผิวไม่แสบผิวด้วย ติดทนนาน 8 ชั่วโมงจริง